คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
อ่ะก็สวัสดีรุ่นที่ชาวเซียนหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับผมกับช่องน้องมหาโนนะวันนี้เนี่ยก็มาจัดกับเกมใหม่ล่าสุดของ พี จี นะครับผมแต่ว่ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ไม่ได้ตามนะเมื่อวานไปเล่นอีกเกมหนึ่งก่อนเนาะก็ลองเผื่อไว้ก่อนเผื่อว่าวันนี้เนี่ยจะแตกดีกว่าอ่าเมื่อวานที่มานะครับผมผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะนะคือวันแรกเนี่ยเรามาเล่นเกมใหม่ทีไรเนี่ยคือเสียตลอดอะไรเงี้ยก็เลยลองเว้นดูสักวันแล้วก็มาเล่นวันนี้แล้วกันนะใครที่สนใจอยากจะเข้าดูกลุ่มไปดูตาการแตกลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดนะครับผม วันนี้เนี่ยรูปบงรูปแบบเกมเนี่ยคือบอกได้เลยว่าแปลกใหม่กว่าปกติกว่าทุกๆครั้งอย่างแน่นอนที่ พี จี เคยมีมานะครับผมแต่ผมไม่ชัวร์ว่าก่อนหน้านู้นสมัยเก่าเลยเนี่ยมันจะมีหรือเปล่ามันจะมีที่มันแบบ เอ่อเป็น <coughs> ประมาณนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์นะแต่ว่า วันนี้เนี่ยเราได้เล่นแบบใหม่แล้วนะก็คือการที่เลือกซ้ายหรือขวานั่นเองนะครับผมก็ คือ ถามว่ามันมันดีไหมส่วนตัวผมว่า หกสิบสี่สิบแล้วกันอ่ะ ดีคือสี่สิบนะ ไม่ดีคือหกสิบแล้วนะคือรูปแบบในการเล่นมันไม่เยอะอะมันให้เลือกซ้ายขวาป่ะ คือถ้าสมมติอ่ามันมันมันเหี้ยจริงๆนะน้องนะมันล็อกขึ้นมาเนี่ย คือมันตามเราไปทุกที่นะทุกคนนะสังเกตดูนะ ปังว่าละ สามดูดิผมเล่นมานี่คือ แม่งลงฝั่งเดียวกับผมหมดเลยดูดิ โอ้โห อ่ะ ผมจะเทไปฝั่ง คือถ้าใครที่ที่ไม่อยากมาเลือกเองเงี้ยนะผมแนะนำให้เปิดตรงนี้ไว้นะถ้าทุนเยอะจริงๆนะแล้วเปิด auto play ตรงนะแล้วก็เลือกจำนวนรอบไปอยากได้กี่รอบผมเอาเป็นสิบรอบแล้วก็ เอาแค่ประมาณคูณสิบห้าแล้วกันแล้วก็เทไปที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งหมดเลยตรงนะ จะเอาซ้ายหรือขวาก็ได้เทไปเลยนะ อ่ะผมเทไปฝั่งขวาหมดเลยแล้วกันแล้วก็นั่งดูไปนะไม่มีอะไรเลยเกมนี้คือเล่นอย่างนี้แหละ ก็วนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ผมนั่งดูแล้วกันตรงนี้ เอ๊ะ อืม ปล่อยแม่งให้โดนชนไปนั่นนะ ก็เน้นไปฝั่งนู้นฝั่งเดียวเลยหรือใครจะเปิดแรนดอมก็คือระบบสุ่มเอาก็ได้แล้วนะเดี๋ยวเกมมันก็สุ่มให้เองอะแต่ผมคิดว่าเกมนี้เนี่ย ดวง ดวงสิบว่ะ แล้วก็อยู่ที่เกมจะจ่ายให้เราอีกทีก็คือเก้าสิบเลยนะ เอาจริงๆบางทีเนี่ยเราเทขวาตลอดเนี่ย มันก็ยังรอดเลยแล้วนะ คือใช้ดวง อืมไม่น่าเยอะไม่น่าเยอะ เพราะบางทีเนี่ยเอาทฤษฎีมาใช้จริงๆไม่ได้แล้วนะ ลองดูแล้วนะ เคยลองมาเล่นก่อนหน้านี้ละ ก็แวะมาเล่นนิดๆหน่อยๆไม่ได้เล่นเยอะแล้วนะ ผมก็ลองหลายแบบแล้วนะ มันไม่รอดจริงอะ อ่ะ เทมาฝั่งนี้ต่อ ทำไมมันโดนตลอดตรงฝั่งนี้อย่างเดียวเลยวะ ได้มาแค่แปดสิบแล้วนะ มันไม่มีให้เร็วกว่านี้ ผมอยากให้มันเร็วกว่านี้นะ เอาเบ็ดเจ็ดสิบไปเลยแล้วกัน จัดไปสิบรอบ เจ็ดร้อย ขอคูณ สามสิบไปเลย แล้วแรนดอม อ่ะ มา ดูดิว่าเกมมันจะใจดีให้เราได้บ้างหรือเปล่า อือหือ ไป เงียบเกิน ไอชิบหาย โดนแบบรถ อื้อหือกระหน่ำซัมเมอร์เซล โอ้โห ลบร้อยห้าบาท กดเองดีกว่ามั้งแล้วนะ <laughs> ไป <coughs> อืม โอ้ ร้อยสี่สิบ ก็คือไม่รอดแล้วนะ แล้วมันช้าด้วยนะ เอาจริงๆช้ากว่าเดิมมากๆอ่ะ อืม ไปแล้วนะ พอดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวรอดูรอบสุดท้ายแล้วกัน ไหนๆก็จะถึงแล้ว <coughs> อืม สองร้อยกว่าบาท มา เล่นเอง เล่นเองเจ็บเอง <coughs> เฮ้ย แม่งมาฝั่งนี้เฉยเลย ฝั่งนู้น เฮ้ย เดี๋ยวดูนะ ผมเลือกฝั่งนี้ เดี๋ยวมันมาตามฝั่งนี้แหละ เห็นไหม ไอ้เหี้ย ล็อก รอบแรกพอทนนะ รอบสองพอเลย เหี้ยมาก โอ้โห รอบแรกยังไม่ทันได้จัด ยังไม่ทันได้กำไรเลยเลยด้วยนะ <coughs> รอบแรกผ่านผมกดไปเลย อืม ไป อืม ให้มันจ่ายไปเลย มา โอ้ย เฮ้ย มึงมาทำเหี้ยอะไรฝั่งนี้อย่างเดียวเนี่ย โอ้โห ดูดูมันทำ มันจะไม่ให้คิดได้ไงนู่นนะ เรา มัน ถ้าเราใช้ดวงจริงๆนู่นนะ เราแม่งจะกดทุกรอบเนี่ย ไปลงฝั่งที่มันเลือกทุกรอบเลยเหรอ มันก็ไม่ใช่ไหมทุกคน อันนี้มันเวอร์เกิน <coughs> เวอร์ไปเกม โอ้โห เหี้ยมาก เหี้ยจริงๆ พอแล้วนะ ผมให้รอบเดียวพอเกมเนี้ย ทำเกมส้นตีนอะไรออกมาเนี่ย โอ้ พีจี นี่ไม่ติดว่า เอ้ย อยากทำคลิป ให้ทุกคนดูเนี่ย ผมไม่เล่นนะเกมเนี้ย ดูดิ เหี้ยมาก ไม่เกินสองรอบแล้วนะ คือรอบสองก็ไม่ได้อะ คือมันให้แค่รอบแรกก็คือผ่านไปปุ๊บรอด รอบสองชนกูต่อ ดูนะผมว่ารอบนี้เสีย ดูนะ ไม่ได้ว่ะ เอาไงดีแล้วนะ พอก่อนแล้วกันอ่ะ อ่ะเต็มที่สามรอบ เก้าร้อยกว่าบาทเล่นใหม่ <coughs> ดูเดี๋ยวมันโดนแน่ฝั่งเนี้ยนั่นไง ไม่มีผิดไม่มีผิด โอ้โหโดนเลยห้าร้อย โอ้โห สองรอบโดนสองรอบโดนอ่ะคิดดูดิทุกคน เนี่ย พอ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 เลิกเลิก <coughs> จบเกมนี้พอแล้วนะ โอ้เล่นแม่งโคตรเสียเวลาชีวิตเลยนานมาก แล้วเสือกไม่จ่ายด้วย แม่งยากกว่าเกมสล็อตปกติอีกนะ บางคนอาจจะคิดว่ามันง่ายก็แค่เลือกซ้ายขวาลองมาเล่นดูนะเราจะรู้เลยว่าเกมมันเหี้ยของจริงเนี่ยดูดิ โอ้ กูคารวะแล้วกูไหว้เลยกูยอมเลย มาเทขวาเลยแล้วกันนะ <coughs> จบ พอเลิกไอ้เหี้ย ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วนะวันนี้โอ้โหหงุดหงิดมากแต่เล่น พี จี มาไม่เคยหงุดหงิดขนาดนี้มาก่อนนะครับผม คือถามว่าโอ้เสียแค่นี้นี่คือแลกกับกำไรที่ได้จากก่อนๆเนี่ย มัน มันก็ไม่ได้เสียไปเยอะแต่ว่าความในการจงการจ่ายในการเล่นของเกมนี้มันแบบ ไม่ work อะไม่ work ไม่ work จริงๆแล้วนะไม่ work ไม่ work นะยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม